คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันศุกร์ที่ห้า สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับ ว่าอยากจะชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ แอดมินก็จะจุดเลขธูปหลวงปู่ทวดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ เป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคาดานะครับ ก็มีนะโมสามจบนะครับ ใครสนใจที่จะจดไว้แคปไว้ก็ได้นะครับ อ่า เผื่อมีธูปนะครับ ได้จุดขอโชควันพระนะครับ เป็นคาถาขอโชคขอหวยนะครับ ก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจารณยสัง สัพพโลกา จริยายนะสัง เอเตนะยเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวง ปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปด้วยกันนะครับผมลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ห้า สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันศุกร์ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับกับเลขธูปปู่ทวดสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ